แล้วก็ไปคลิกแบบนี้ถูกป่ะ ถูกไหมครับ ดูนะครับ ประเด็นคืออันนี้ไม่มีสอนในหนังสือแต่ว่า experience ล้วนๆ ประสบการณ์ล้วนๆ ลบทิ้ง พร้อมนะครับอ่ะคุณพิมพ์พร้อมๆผม ประเด็นคืออย่างนี้ ดูนะ ช้าๆนะ ตรงนี้มันคือ field หรือช่องกรอกในการกรอกข้อมูลถูกไหมนะครับอ่ะพร้อมครับทุกท่าน ผมขออนุญาต delete ทิ้งทั้งหมดนะ พิมพ์พร้อมๆกัน ชื่อ พิมพ์ชื่อไปก่อน ชื่อ ก่อนที่จะพิมพ์ผมมีคำถาม เมื่อกี้เนี้ยผมมีอยู่ 4 detail ถูกปะ4 detail คือมีชื่อ มีนามสกุล มีคณะ แล้วก็มีตำแหน่ง ผมถามว่าคนในห้องนี้ตอนนี้เนี่ย44 45 คน 45 คนในที่นี้มีชื่อไหม มีนามสกุลไหม มีคณะอยู่ไหม มีตำแหน่งใช้ได้ไหม ให้พิมพ์ 45 คนผมให้ 5 นาทีเสร็จไหม แบบเมื่อกี้เนี้ยพิมพ์แบบเมื่อกี้เนี้ย 45 คนปริ้นมาด้วยเดี๋ยวผมมาเอา เสร็จป่ะ 5 นาที อย่างนั้นเลยเอา1นาทีพอ เสร็จป่ะ ต่อยกันดีกว่าค่ะคุณเอกค่ะ ประเด็นคืออย่างนี้ครับ คุณสังเกตนะ ถ้าเกิดผู้บริหารคุณให้ใช้พิมพ์เอกสารคล้ายๆแบบนี้เยอะมากๆ คุณจะต้องมานั่งเสียเวลาพิมพ์ถูกไหมครับ แต่ประเด็นคืออ่ะพร้อมๆกันพิมพ์ชื่อยัง พิมพ์ชื่อแล้วนะครับ ช้าๆนะ ผมขออนุญาตซูมนะครับ ขออนุญาตคลิกตรงนี้ครับ1ครั้ง มันคือแท็บกึ่งกลางถูกไหม ถูกไหมครับ เป็นทีคว่ำหัว เอาไปคลิกที่ตำแหน่งใดก่อนก็ได้บนไม้บรรทัดนะครับ ขออนุญาตคลิกที่ตำแหน่ง 3.5 เซน1ทีแบบนี้ โอเคยังครับ คลิกยังคลิกยังทันไหมทันไหม อันนี้ทำพร้อมๆผมเลยนะทำพร้อมๆเลยเรา slowly แล้วนะทำพร้อมๆคลิกยัง โอเค เลือกที่ underline ครับ เส้นสมมุติเป็นเส้นประนะครับ คลิกที่อยู่ในหน้า home นะครับ ใน home นะ คลิกที่อยู่นะ underline แล้วเลือกเป็นเส้นประหรือ dot line เลือกยัง เลือกยังครับ มือไหนใส่แหวนชอบก็มือนั้นแหละ เห็นปุ่มที่ 3 ซ้ายมือของคีย์บอร์ดไหม ที่คีย์บอร์ด ชื่อว่า Tab TAB เห็นไหม กด 1 ครั้ง เส้นมาไหม อย่าเพิ่งพิมพ์นามสกุล เพราะนามสกุลเนี่ยต้องอยู่คงที่เฉยๆ ห้ามกระเถิบขยับเคลื่อนย้ายไปไหนถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นการทำให้นามสกุลอยู่กับที่เฉยๆ ต้องใช้แถบซ้าย คุณก็เอาเมาส์มาคลิกตำแหน่งนี้นะครับ ไปประมาณ 6 ครั้ง หรือคลิกจนกว่าจะเป็นแถบซ้าย คลิกไปครับขออนุญาตซูมคลิกให้ดู 1 2 3 4 5 6 เป็นแถบซ้ายพอดี โอเคไหม แล้วคุณก็ไปคลิกตำแหน่งใดก่อนก็ได้บนไม้บรรทัด 1 ครั้ง โอเคไหมครับ โอเคนะ ปล่อยมือ แล้วกดปุ่มแท็บที่คีย์บอร์ดอีก 1 ครั้ง เส้นยาวขึ้นไหม ยาวแล้วนะ พิมพ์นามสกุล อย่าตกใจคำว่านามสกุลมีการตีเส้นใต้ด้วยโอเคไหมครับอย่าเพิ่งไปสนใจและใยดีประเด็นที่สำคัญคือตรงนี้ขออนุญาตซูมครับเราได้ช่องหรือเราได้ข้อมูลมาแล้ว1ข้อมูลถูกไหมครับข้อมูลนี้เกิดจากการใช้แท็บกึ่งกลาง ถูกไหมกับแท็บซ้ายเสมอถูกไหมครับถึงจะได้ไอ้ข้อมูลตารางช่องสีชมพูเนี่ยนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นต่อไปนี้หลังนามสกุลคุณจะมีข้อมูลหรือไม่ก็ตามใช้แท็บกึ่งกลางและแท็บซ้ายเสมอโอเคครับเริ่มกึ่งกลางสร้าง field ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วกดปุ่มแท็บซ้ายกดไปจนกว่าจะเป็นแท็บซ้าย โอเคนะกดปุ่มแท็บที่คีย์บอร์ดกดแท็บที่คีย์บอร์ดเส้นยาวขึ้นไหม ทันเปล่า โอเคนะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วกด enter 1 ครั้งมันขึ้นบรรทัดใหม่ถูกไหมครับสัญลักษณ์แท็บมันเกาะมาด้วยไหม เกาะคุณก็พิมพ์คณะ กดปุ่มแท็บปุ่มแท็บตำแหน่ง กดปุ่มแท็บปุ่มแท็บโดยปกติสมมุติว่าคณะยาวกว่าตำแหน่งคุณสามารถยืดลดหดขยายที่สัญลักษณ์แท็บได้ถูกไหมครับ โอเคนะ ดูต่อนะ เรียบร้อยทันไหม หลังจากนั้นคุณดูครับเห็นคำว่านามสกุลคณะตำแหน่งมันตีเส้นใต้อยู่ถูกไหม คุณแค่เอาเมาส์ไปเลือกนามสกุลครับ แล้วคลิกที่เส้นออกมันก็จะเหลือแค่นามสกุลเฉยๆถูกไหมไม่มีเส้น เหมือนกันครับคณะเลือกที่คณะ นะครับแล้วก็เลือกเอาเส้นออกหรือจะทำทีเดียวก็ได้แล้วแต่ว่ากันไปนะครับ โอเคพอได้เสร็จแล้วคราวนี้ลองเอาเมาส์ไปคลิกกึ่งกลางในช่องดูพิมพ์ชื่อตัวเองสิ กระเถิบขยับไหม ชวะองศกร ลบสิลบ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 ไหมลบไหมลบไหม ไม่ลบไม่ลบไม่ลบเริ่มดีขึ้นแล้วเห็นไหมง่ายเห็นไหม เริ่มไปในแนวทางที่ถูกต้องกับชีวิตเราเห็นปะ เห็นภาพไหม เคยใช้วิธีนี้ไหม เคยใช้ไหม ยังไม่พอใจยัง ประเด็นคือเคยใช้ mail merge ไหม จดหมายเวียนเนี่ยเคยใช้ไหม mail merge mail merge ไม่ได้ทำ mail merge ได้อย่างเดียวแต่ mail merge ทำ database ได้ด้วย โดยความเป็นจริงแล้วข้อมูลที่คุณมีชื่อผู้บริหารชื่อคุณเองคณะแผนกหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ใน Excel ถูกปะ คุณก็จะพิมพ์อยู่ใน Excel ถูกไหม ดูนะครับ Excel เมื่อเช้าผมถามแล้วว่ามีกี่คอลัมน์ 2003 แล้วกันนะ256 คอลัมน์จำได้ใช่ไหมครับคำถามคือตอนนี้คุณมีกี่ detail 4 detail หรือ 4 คอลัมน์ถูกไหม โดยปกติเนี่ยใครเคยมี detail เยอะเกินกว่า100ไหม เพราะฉะนั้น2003ก็หรูแล้วถูกไหมครับ แต่อย่าเพิ่ง ผมต้องการให้คุณเห็นภาพ ผมจะทำใน Word ให้ดูพร้อมๆกัน ประเด็นก็คือว่าตอนนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณพิมพ์แล้วมันไม่กระเถิบมันไม่ขยับเคลื่อนย้ายไปไหนถูกต้องไหมครับ ผมบอกว่า 45 คนเนี่ย ผมให้เวลาคุณพิมพ์ 5 นาที ถ้าเป็นแบบนี้เสร็จไหม Copy ไปสิครับ 45 หน้าแล้วก็พิมพ์เอา ถูกไหม ไม่ make sense อุตส่าห์มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะทำแค่หน้าแรกหน้าเดียวพอที่เหลือเราใช้วิธีการ merge เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะ merge เข้าไปได้คุณต้องทำ field แบบนี้ให้ได้ก่อน เพราะถ้าเกิดคุณทำ field แบบนี้ไม่ได้ ต่อให้คุณพิมพ์มันก็จะกระเถิบเหมือนเดิมถูกไหมครับโอเคนะพร้อม ขออนุญาตอย่างนี้ครับ มาที่เมนู ribbon หรือตัว backstage โอเคนะครับ เห็นคำว่า new ไหม new โอเคนะ จริงๆแล้วในเวอร์ชันใหม่เนี่ยเรามีฟอร์มอยู่ให้เยอะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เห็นคำว่า blank document ไหม เจอไหมครับ blank document เห็นนะครับdouble click มาครับ blank document เราจะได้เอกสารเปล่าเปล่าหนึ่งแผ่นถูกไหม พร้อมนะครับ ทันนะ ช้าๆนะ เมื่อกี้นี่มีกี่ detail เหมือนกับเป็นคอลัมน์4คอลัมน์ถูกไหม คุณ insert ครับ เลือก table เลือกคอลัมน์4คอลัมน์ทันนะคอลัมน์แรกพิมพ์ชื่อ แล้วกดปุ่มแท็บที่คีย์บอร์ด มันจะกระโดดไปอีกหนึ่งคอลัมน์ถูกไหมครับพิมพ์นามสกุล กดไปอีก มันจะเป็นคณะถูกไหมก็พิมพ์ต่อครับ ตำแหน่งถูกไหม ถูกไหมครับ กดไปอีกมันก็จะขึ้นอีกหนึ่งบรรทัดถูกไหมครับพิมพ์ชื่อคณะตำแหน่งที่คุณรู้จัก สักสองคนพอ ใครก็ได้มีเพื่อนไหม มีเพื่อนรู้จักเพื่อนไหม นั่นแหละพิมพ์ชื่อเพื่อนก็ได้นะครับ หรือพิมพ์ผู้บริหารของคุณก็ได้นะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์เป็นกอไก่ ขอไข่ คณะคอควาย ตำแหน่งงองู ชื่อเพื่อนตัว A นามสกุลตัว B คณะตัว C ตำแหน่งตัว D เสร็จยัง คราวนี้ดูนะครับ ความเป็นจริง ความเป็นจริงคือคุณมีข้อมูลแบบนี้อยู่ใน Excel ถูกไหมครับ ถ้าทำจริงๆ คุณมีอยู่ใน Excel ผมแนะนำให้ทำใน Excel ที่เป็น Database นึกออกไหมครับ เพราะว่า Word เนี่ยมันแทรกคอลัมน์ได้กี่คอลัมน์ ไม่เยอะมากถูกไหม แต่ถ้า Excel มันจะเป็นคอลัมน์ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คุณจะมีข้อมูลไหนก็แล้วแต่ทำแค่ครั้งแรกแล้วเก็บไว้ครั้งเดียวพอ พร้อมนะ save ครับ Backstage ไป เห็นคำว่า save as ไหม บันทึกเป็น save as ตั้งชื่อ ตอนนี้มันตั้งเป็นอะไร ชื่อถูกไหม default เป็นชื่อ เอาตั้งเป็นชื่อ BU แล้วกัน ชื่อ BU กด save แล้วกดโอเคเข้าไป เรียบร้อยยัง ปิดครับกากบาทแดงมุมบนขวามือ อย่าไปสนใจได้ยายดี เราจะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมถูกไหม โอเคนะครับ เมื่อกี้นี้ที่ผมให้คุณทำเนี่ย มันก็คือเหมือนกับว่าเรา exam ยกตัวอย่างการทำ database ขึ้นมานึกออกไหมครับ ซึ่งปกติคุณมีข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมคุณแค่ทำฟอร์มให้ตามใจคุณ คุณอยากใส่โลโก้โลโก้ว่ากันไป คราวนี้พร้อมนะ เราจะมายกตัวอย่างพิมพ์คนสัก 5,000 ไม่เกิน 1 นาที พร้อมไหมครับ พร้อม สังเกตบน ribbon ครับ มีคำอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าจดหมายบ้างไหม Mailings that's it น่ารักมาก คลิก mailing ครับ คลิกที่ mailing คลิกยังทันนะ ใครไม่ทันบอกนะครับ อันนี้พร้อมๆกันไปได้เลยนะ ช้าๆนิดนึง ซ้ายมือเห็นคำว่า start mail merge ไหม เจอไหมครับ start mail merge อ่ะคลิกไป start mail merge ข้างล่างสุดเห็นคำว่า step by step mail merge wizard ไหม ใครเคยทำ mail merge บ้าง ขออนุญาตครับ คน Microsoft จริงๆเราขี้เกียจนะครับ คุณสังเกตเห็นว่ามันเหมือนกับของเดิมทุกอย่างเลย มี one of six ถูกต้องไหมคำถามแรกมันถามว่า select document type คุณต้องการทำอะไรของเอกสารนี้ อันดับแรกมันบอกว่าจดหมาย อีเมล ซอง label directory ผมถามว่าผมทำ label ไหม ผมทำซองเปล่า ผมทำอีเมลหรือเปล่า มันเลือกอยู่แล้วที่จดหมายถูกไหม เพราะนั้นต้องทำอะไรกับมันไหม ไม่ต้องคลิก next ข้อ 2 มันถามว่าอะไร starting นะครับ document ใช้เอกสารปัจจุบัน current document ใช้จาก template หรือใช้จากเอกสารภายนอกคำถามคือไอ้หน้านี้มันเป็นเอกสารปัจจุบันไหม ต้องทำอะไรกับมันไหม กด next เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้มาสอบ Certify ของ Microsoft มันมีอยู่ 6 ข้อถูกไหมครับ 1 กับ 2 อย่าไปใส่ใจและใยดีกด next ไปเถอะ น่าจะตายอย่าไปจำเยอะ เดี๋ยวเราเครียด เห็นข้อ 3 เปล่า ข้อ 3 มันบอกว่าอะไร represent รายการผู้รับถูกไหม เห็นคำว่า browse ไหม browse คุณมีไฟล์เป็น Word คุณก็ไป browse Word มา คุณมีไฟล์เป็น Excel ก็ไป browse Excel มาถูกไหมครับ ในที่นี้เหมือนกันที่เราทำเมื่อตะกี้นี้คือเราใช้ตัว Word ถูกไหม ตั้งชื่อเป็น ชื่อ BU ก็เลือกครับเราประเด็นที่สำคัญคือจำให้ได้และให้รู้ด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้ผมช่วยไม่ได้นะ เมื่อกี้นี้คุณเซฟไว้ที่ไหน จำได้ไหม My Document มั้งครับ คุณเซฟไว้ที่ไหน My Document มั้งครับ ถูกป่ะ ใช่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  My Document ครับ My Document ครับ ประเด็นสำคัญ เลือกครับชื่อ BU เจอเปล่าครับ ดูตรงนี้นิดนึง พอคุณได้ชื่อ BU มันจะเหมือนกับสิ่งที่คุณได้ header ของคอลัมน์มาถูกไหม มันคือชื่อนามสกุลคณะแล้วก็แผนกถูกป่ะ ประเด็นคือมันเป็น American style มันสวิสระหว่าง first column และ second column ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน เครื่องหมายถูกหมายความว่าเลือกบรรทัดนั้นๆถูกไหมครับ สมมุติว่าคุณมีข้อมูลอยู่1,000มันก็จะเลือกข้อมูลเครื่องหมายถูกให้1,000นึกออกไหมสมมุติว่าคุณอยากจะพิมพ์แค่ 500 คุณก็ติ๊กแค่ 500 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกมาเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรครับ กดโอเค ซึ่งแปลว่าตกลง โอเคไหมเรียบร้อยง่ายไหม3แล้ว3แล้ว อ่ะกด next ครับถัดไป Write your letter เขียนจดหมายของคุณ อย่าไปสนใจและอย่าดี greeting line electronic postage บลาบลาบลาเห็นคำว่า more item ไหม เจอไหมครับ more item ประเด็นสำคัญคือ cursor อยู่ตำแหน่งไหนก็ตามข้อมูลข้อความจะไปปรากฏที่ตำแหน่งนั้นเสมอ ในกรณีนี้คุณไม่ต้องมาแม่งพิมพ์เองชื่อคุณเองถูกไหมคุณก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ช่องชื่อที่เราทำไปแล้วเรียบร้อยครับ คลิกยัง เลือก more item ครับ คุณจะเจอคำว่าชื่อถูกไหม เหมือนอย่างสิ่งที่เมื่อกี้คุณพิมพ์เองถูกไหมครับ field ชื่อก็เลือกให้ชื่อก็เลือกชื่อครับ กด insert กด close เอาเมาส์ไปไว้ที่นามสกุล กด more item กดเลือกนามสกุล กด insert กด close คณะก็ไว้ที่คณะ กด more item กดเลือกคณะ กด insert กด close คลิกที่ more item ก่อนไปที่ตำแหน่งนะครับ more item แล้วก็เลือกตำแหน่ง กด insert กด close โอเคไหม ถ้ามี detail มากกว่านี้ ไม่เอาต้องคลิกเลือกไหม ถ้าสมมติมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์กิ๊กที่อยู่กิ๊กเบอร์บ้านเลขที่ต้องเอาไหม ไม่เอาก็ไม่ต้องเลือกนะ แต่ใน Excel เรามีข้อมูลมากกว่านี้ได้ถูกไหมครับที่เหลือคุณก็กด next ไฮโซ ได้ชื่อมาแล้วถูกป่ะ มี fast forward กับ rewind ลองกดดูสิครับ ชื่อและข้อมูลทุกอย่างข้างในนั้นเปลี่ยนไหม เห็นป่ะครับ คุณเปลี่ยนป่ะ ถ้าสมมุติ